เลี้ยงปลาในหน้าหนาว How to สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่เคยประสบปัญหาในการเลี้ยงปลาในช่วงเวลาหน้าหนาวที่ผ่านมาในทุก ๆ ปี ผมแอดมินตอวันนี้จะมาพูดให้ฟังว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง ผมจะแบ่งเป็น 2 ปัจจัยหลัก ๆ นะครับสำหรับในเทปนี้ประเด็นที่ 1 คือเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากตัวปลาประเด็นที่ 2 คือประเด็นที่เกิดขึ้นจากปัจจัยรอบด้านนะครับปัจจัยรอบด้านนี้หมายถึงอะไรก็หมายถึงสถานที่ที่คุณใช้เลี้ยงปลานะครับสภาพอากาศสภาพน้ำรวมทั้งบ่อเลี้ยงของคุณด้วยแน่นอนนะครับอย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วว่าอากาศหนาวมักจะมาพร้อมกับความเย็นมันเป็นสิ่งที่ถามว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องรู้ถ้าบอกว่าจำเป็นมันก็จำเป็นถ้าใครจะบอกว่ามันไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นแล้วมันเกี่ยวเนื่องยังไงกับตัวปลาอ่ะทีนี้มาฟังผมแน่นอนอุณหภูมินะครับโดยปกติในบ้านเราเนี่ยในช่วงที่ปกตินะครับก็อาจจะมีอุณหภูมิสัมผัสอยู่ประมาณสัก 30 29 25 องศาพอในหน้าหนาวเนี่ยแน่นอนอุณหภูมิลดต่ำลงสิ่งหนึ่งกับตัวปลาที่มันจะเกี่ยวข้องที่คุณผู้ชมควรจะต้องทำความเข้าใจคือปลาคาร์ฟที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดเย็นเพราะฉะนั้นการปรับสภาพร่างกายการปรับสมดุลมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิน้ำเป็นหลักเลยลองคิดตามผมดูนะสมมุติว่าอุณหภูมิน้ำลงมาอยู่ที่ประมาณ20 องศาปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นแน่นอนครับมันจะต้องปรับสภาพร่างกายให้ลงตามมาสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอแน่นอนการเคลื่อนไหว movement ของปลามันจะช้าลงแล้วช้าลงมากๆตามอุณหภูมิส่วนที่2นะครับความถี่การเต้นของหัวใจปลาจะช้าลงตามอุณหภูมิระบบทุกส่วนในร่างกายจะทำงานช้าลงนั่นหมายถึงอะไรครับไม่ว่าจะเป็นระบบเมตาบอลิซึมคืออะไรคือระบบดูดซึมอาหารในลำไส้ทำงานได้ช้าลงเพราะฉะนั้นแน่นอนการที่เราให้อาหารมากจนเกินไปมันเป็นผลโดยตรงกับร่างกายของปลาเลยเพราะฉะนั้นเกิดอะไรครับภาวะส่วนเกินขึ้นในร่างกายของปลาระบบดูดซึมทำงานได้ไม่ดีในเมื่อระบบเมตาบอลิซึมของปลาหรือระบบการดูดซึมอาหารของปลาเนี่ยทำงานได้ช้าลงทีนี้เราจะควรที่จะต้องมาคำนึงถึงเรื่องนี้เรื่องอะไรหรอก็เรื่องอาหารไงเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องปริมาณของอาหารที่เราจะต้องให้เขา 2 ชนิดของอาหารที่คุณผู้ชมจะต้องเลือกนำมาใช้แน่นอนครับในเมื่อระบบเมตาบอลิซึมทำงานได้ไม่ดีเราจะมาเร่งโตเร่งสีเนี่ยเพื่อให้ร่างกายเขาทำงานหนักๆมันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเคยได้ยินกันมาช้านานว่าช่วงหน้าหนาวเราควรให้อาหารอะไรดีทีนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยทำออกมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นอาหารหนึ่งคือดูดซึมง่ายร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ง่าย 2 เป็นอาหารที่ถูกผลิตออกมาเพื่อใช้ตามฤดูกาลยกตัวอย่างเช่นอะไรวีเจิมนะอันนี้เคยได้ยินแน่นอนเป็นวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยสามารถทำให้ระบบดูดซึมของลำไส้เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นแล้วดีขึ้น multi-season ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในฤดูกาลของแต่ละช่วงทีเนี้ยเราลองมาพูดในส่วนที่2บ้างปัจจัยแวดล้อมปัจจัยแวดล้อมตรงนี้คืออะไร 1. น้ำ 2. บ่อเลี้ยงของเราแล้วก็อุณหภูมิด้านบนถามว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงแน่นอนมันเกี่ยวข้องกันแบบสุดๆเลยเมื่ออุณหภูมิน้ำเนี่ยมันเย็นลงถูกไหมครับแน่นอนเลยคือแบคทีเรียจุลินทรีย์ดีที่เราจะต้องใช้เข้ามาทำการย่อยสลายในระบบของเราเนี่ยมันจะต้องมีการสูญเสียหรือว่าลดปริมาณลงแต่ถ้าสมมุติเรายังทำการให้อาหารอยู่ในปริมาณที่มากนั่นคืออะไรของเสียยังออกมาเยอะเยอะ 100% แต่ระบบของเราไม่สามารถจัดเก็บหรือทำงานได้ 100% นั่นหมายถึงอะไรครับไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตทุกอย่างมันจะสูงขึ้นถูกไหมครับทีนี้อากาศด้านบนเนี่ยถ้ามันยังคงลดต่ำลงลดต่ำลงลดต่ำลงเรื่อยๆคุณอย่าลืมนะที่ผมพูดเมื่อกี้จุลินทรีย์แบคทีเรียดีเนี่ยมันก็จะสูญสลายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันในส่วนต่อไปนะครับขนาดบ่อความลึกของน้ำถามว่าเรื่องพวกนี้คุณเคยได้ทำความเข้าใจกันไหมแน่นอนครับบางคนอาจจะทราบบางคนอาจจะไม่ทราบแต่คนที่ไม่ทราบวันนี้ผมจะมาบอกผมขออนุญาตพูดถึงบ่อเล็กบ่อตื้นก่อนบ่อเล็กบ่อตื้นเนี่ยแน่นอนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่มันสวิงไปสวิงมาอย่างในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะกลางคืนก็หนาวบัดซบกลางวันก็ร้อนชิบเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีการสวิงเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับยิ่งน้ำตื้นน้ำก็จะสามารถที่จะสวิงไปสวิงมาในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยนะครับได้ง่ายนะครับมันจะต่างจากบ่อใหญ่บ่อลึกนะครับที่มันจะค่อยๆเขาเรียกอะไร เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละช่วงวันเนี่ยการสวิงของอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันอาจจะไม่มากมายนักเพราะว่ามันค่อยๆปรับอย่างร้อนมาพอจะเข้าช่วงมืดอย่างเงี้ยปุ๊บอุณหภูมิก็เริ่มลดลงแต่ว่าอุณหภูมิน้ำมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนลงทีนี้ความลึกของน้ำเนี่ยต้องบอกว่าแน่นอนด้านบนของน้ำเป็นด้านที่คือเขาเรียกอะไรจะมีการออกซิเดชันหรือว่าสัมผัสกับอากาศเนี่ยได้มากกว่าเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของบริเวณผิวน้ำเนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่าบ่อลึกด้านล่างใช่ไหมฮะแน่นอนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้น้อยทีนี้เรามาพูดถึงกันอีกหนึ่งส่วนเวลาน้ำเย็นเนี่ยคุณผู้ชมเคยเจอไหมปัญหาเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องเจอเวลาปลามีปัญหาไม่ว่าจะเจอปรสิตเอ่ยแบคทีเรียเอ่ยทำไมใส่ยาแล้วใส่ยาอีกใส่ยากันมา7ชั่วโคตรก็ไม่หายสักทีนึกออกไหมฮะบางคนรักษายังไงก็รักษาไม่หายไอ้ที่ทุกคนชอบพูดกันว่าเฮ้ยระวังนะหน้าหนาวเนี่ยแบคทีเรียมันบูมเวลามันบูมแล้วมันรักษายากนะทีนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนฟังไอ้แบคทีเรียบูมเนี่ยมันบูมได้ยังไงมันย้อนกลับไปที่เรื่องของการให้อาหารที่ผมพูดไว้อาหารเยอะระบบทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน over พอมัน over เสร็จปุ๊บเป็นไงครับค่าน้ำต่างๆมันก็จะพุ่งสูงขึ้นบวกกับอุณหภูมิเย็นปลากินอาหาร แล้วไม่สามารถนำมาใช้งานได้ เพราะฉะนั้นคือสุขภาพปลาเริ่มมีปัญหาทีนี้เป็นยังไงล่ะ สุขภาพปลาไม่ดีบวกกับคุณภาพน้ำแย่มาละเจอกันละ1ทีนี้เราเริ่มเห็นเริ่มทำการรักษาแบคทีเรียเอ่ยปรสิตเอ่ยแต่ผมจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของปรสิตเป็นหลัก เพราะส่วนมากแล้วปรสิตจะเป็นตัวเปิดทางเสมอ เพื่อที่จะให้ตัวอื่นเนี่ยมันเข้ามาทำร้ายหรือเข้ามาลุมโจมตีเรา ทีนี้ถามว่าปรสิตเนี่ยเอางี้ดีกว่าเข้าใจง่ายๆเหมือนสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่ออกลูกเป็นไข่ถามว่าเพราะอุณหภูมิน้ำเนี่ยปกติระยะการฟักตัวของไข่ ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ออกลูกเป็นไข่ในน้ำ2วัน 3 วันออกจากไข่ละแต่อุณหภูมิต่ำระยะการฟักไข่การที่ตัวเขาเรียกตัวอ่อนจะออกจากไข่ มันก็จะยืดระยะเวลาออกไปด้วยอาจจะ5วัน7วัน10วันอันนี้แล้วแต่ในช่วงของอุณหภูมิน้ำเพราะฉะนั้นคือการที่เราเคยใช้ยากันมาตั้งแต่สมัยโบราณในเรื่องของระยะเวลาของโดสครับ1 4 7 ทีนี้ใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมฮะเพราะระยะเวลามันแค่ช่วง 1-4 วันเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรล่ะแน่นอนครับตัวเต็มวัยที่มันไข่ทิ้งไว้เนี่ยเราใส่ยาไปโดสนี้โดสนี้โดสนี้1 4 7มันคุมแค่3โดสมันอาจจะไม่เพียงพอเราอาจจะต้องใส่ต่อไปอีกสัก5โดสหรือ6โดสเพื่อที่จะทำให้มัน cover ทั้งหมดทีนี้คุณเข้าใจความน่ากลัวของการเลี้ยงปลาในหน้าหนาวแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาแก้ปัญหากันดู how to
วันเสาร์ที่ 12 ธันวานี้ ขอเชิญนักเลี้ยงปลาทุกท่าน ร่วมประกวดและร่วมสังสรรค์กันในงาน ZNA in Thailand Young KOI Show ครั้งที่ 6 ณ โรงแรมนนทบุรีพาเลซ แล้วพบกันนะครับ
ผมขอแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นหลักสำหรับปัญหานี้ ปัญหาที่ 1 คือปัญหาที่ยังไม่เกิดเราจะมาทำกันยังไง ในปัญหาที่ยังไม่เกิด ผมจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนที่ตัวปลากับที่ปัจจัยภายนอก ที่ตัวปลานะครับในช่วงที่อุณหภูมิมันลดต่ำลง ระบบเมตาบอลิซึมหรือการเต้นของหัวใจเนี่ยมันลดต่ำลง ทุกสัตว์ทุกส่วนในร่างกายของปลาเนี่ยมันทำงานช้าลง เรากลับมาที่เรื่องของการกิน ในเรื่องของอาหาร เราเลือกใช้อาหารที่ดูดซึมง่ายเหมาะสมกับช่วงเวลาแล้วก็ปริมาณที่ควรจะให้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของผม อันนี้ผมแนะนำมือใหม่เลยสำหรับถ้าเป็นผมนะ ผมเบรกผมงดอาหารไปเลยปลาคาร์ฟสามารถที่จะงดอาหารได้เป็นเดือน อันนี้ผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นเดือนเดือนจริงๆ ในช่วงเวลาที่เรากักโรคปลาเราสามารถที่จะงดอาหารเขาได้เป็นเดือนเขาไม่ตายปลามันผอมลงผอมลงหน่อยดีกว่าที่ เขาจะป่วยปลาเนี่ยธรรมชาติของเขาในช่วงเวลาที่อุณหภูมิมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสัญชาตญาณของเขาสามารถที่จะรับรู้ได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันสามารถที่จะทำการสะสมหรือกักเก็บพลังงานในเรื่องของการกินเพื่อนำมาใช้ในช่วงเวลาที่อุณหภูมิมันลดต่ำลงในส่วนที่2ล่ะของการแก้ปัญหาส่วนที่2มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องแรกเรื่องของตัวปลาสมมติถ้าอาหารมันมากเกินไปร่างกายปลาไม่ดีละสุขภาพไม่ดีบวกกับของเสียที่มันเกิดขึ้นเยอะแล้วก็มาผนวกเข้ากับในส่วนที่2คือระบบจัดเก็บเนี่ยก็คือระบบกรองของเราจุลินทรีย์ดีแบคทีเรียดีมีการสูญสลายเสื่อมหายไปนั่นคือทำให้ของเสียที่เกิดขึ้นในบ่อเนี่ยมันมากจนเกินไปแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตพุ่งสูงขึ้นเราก็แก้ปัญหาง่ายมากเลยก็ไม่ต้องกินก็ไม่ต้องไปให้ปลามันกินหรือให้กินน้อยกินเพื่ออยู่อ่ะนิดๆหน่อยๆเพื่อให้ปลาได้มีการรับสารอาหารเข้าไปบ้างทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าในช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มฤดูกาลแล้วสิ่งแรกเลยที่เราควรจะทำคือเรื่องคุณภาพน้ำจัดการล้างกรองล้างให้สะอาดเพื่อที่จะให้ของเสียมันถูกกำจัดออกจากระบบไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็อย่าลืมการเติมจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพในช่วงหน้าหนาวเป็นสิ่งที่พวกคุณควรจะทำในหน้าร้อนคุณอาจจะไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายก็ได้เพราะว่าอุณหภูมิสูงมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำอยู่แล้วเรามาสรุปกันนิดนึงดีกว่าลดปริมาณอาหารหรืองดไปเลยทำการล้างกรองหรือจัดการคุณภาพน้ำของคุณให้ดีแล้วสิ่งสุดท้ายก็คือเราสามารถที่จะเติมจุลินทรีย์เข้าไปเพื่อช่วยให้ระบบของคุณเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแล้วทีนี้ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วล่ะทำยังไงให้รู้ how to ดูยังไงเราอะครับแน่นอนละเวลาที่เรายืนดูปลาในบ่อเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยถึงความผิดปกติในบ่อปลาเราพฤติกรรมการขึ้นกินอาหารหรือการว่ายหรือ moment หรือการ active อะไรใดๆก็แล้วแต่ในการที่เรายืนดูปลาเนี่ยเมื่อมันเกิดความผิดปกติเราจะรู้ทันทีหนึ่งคือหน้าหนาวเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำการจัดการหรือเตรียมตัวเหมือนในหัวข้อแรกถ้าเราไม่มีตรงนั้นเรายังใช้พฤติกรรมในการเลี้ยงปกติเหมือนเดิมอยู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหมือนในหัวข้อแรกปลาที่มันจะแสดงออกให้เรามีอะไรได้บ้างตัวแดงหุบคีบนอนก้นบ่อหรือถ้าหนักจริงๆเลยก็คือมีการติดเชื้อภายนอกให้เราได้เห็นแนวทางการแก้ปัญหาสำหรับในเรื่องนี้อย่างแรกคุณภาพน้ำเมื่อปลาป่วยคุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าปลาเนี่ยมันจะขับเมือกมากกว่าปกติแล้วบวกกับถ้าของเสียในน้ำคุณมันยังคงเยอะอยู่แอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตมันก็จะยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเอายาอะไรใส่ลงไปมันก็จะไม่ได้ผลดีในการรักษาปลาของคุณสิ่งแรกที่คุณควรทำคือล้างระบบกรองหรือมีการเดรนน้ำออกให้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แต่ถ้าปลาคุณไม่เยอะไม่มีปริมาณที่หนาแน่นให้คุณ ยกขึ้นมาใส่ภาชนะเพื่อทำการรักษาเป็นบ่อยางก็ได้เมื่อคุณนำปลาขึ้นมาแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับระบบกรองคุณควรจะต้องใช้ถังกรองที่มีประสิทธิภาพในการกรองในการจัดเก็บและใหญ่พอกับปริมาณน้ำที่คุณนำขึ้นมาใส่ไว้ที่จะรักษาปลาตรงนั้นนะครับทีนี้เราลองมาสรุปกันดูซิว่าหลังจากที่มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยเราจะมาจัดการกันยังไงหลักๆคือ2แบบนะครับวิธีการจัดการในบ่อเลี้ยงกับวิธีการจัดการในบ่อที่เราเตรียมไว้สำหรับการรักษาดีเทลพวกนี้เรื่องพวกนี้พวกคุณจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วปฏิบัติซะก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปนะครับข้อมูลทั้งหมดสำหรับเทปนี้นะครับผมหวังเหลือเกินว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทั้งมือเก่าและมือใหม่ไม่มากก็น้อยและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการของเราอยู่นะครับอยากทราบเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ลงมาได้ที่ด้านล่างนี้สุดท้ายนี้นะครับเราอยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับให้ช่วยติดตามเพจของเรานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับรวมไปถึงช่องทาง YouTube นะครับไปกด Subscribe ไว้นะครับทั้ง2ช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมต้องการอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ How to เทปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรเราจะมาพูดเรื่องไหนนะครับ How to อะไรมาติดตามกันครับ